มาพบกับ Meili Chill Show วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว 4 ประเทศใน 1 วันกันค่ะ แต่ตอนนี้แดดร้อนมากๆเลย งั้นเราไปกันเลยดีกว่า ไป
ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าร้าน B2S สาขา Terminal 21 พัทยา in Thailand เราจะไปซื้อ Calligraphy Set กันค่ะ และนี่ก็คือ Calligraphy Set ค่ะ ซึ่ง Calligraphy Set นะคะจะเป็นกล่องประมาณนี้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเช็คบิลกันเถอะค่ะ Set คือชุดประดิษฐ์ตัวอักษรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดคู่มือค่ะ แล้วก็จะมีชุดแบบฝึกหัดอีกอันหนึ่งด้วยนะคะ
และนี่ก็คือตัวอย่างผลงานของ Calligraphy ค่ะ Calligraphy ก็คือชุดปากกาประดิษฐ์ตัวอักษรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานตัวอย่างชิ้นที่ 2 นะคะ งั้นเราไปญี่ปุ่นกันเลยค่ะ
คอนนิจิวะเรามาถึงประเทศญี่ปุ่นกันแล้วค่ะ สิ่งที่เหมยลี่ชื่นชอบมากในประเทศญี่ปุ่นก็คือการ์ตูนอนิเมะที่เป็นแรงบันดาลใจในการวาดภาพสำหรับเหมยลี่ค่ะ Bonjour ที่นี่ก็คือหอคอยไอเฟล ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งหนึ่งของประเทศฝรั่งเศส ที่นี่มีตลาดมองมาร์ทซึ่งเป็นแหล่งรวมศิลปะอีกมากมาย และนี่ก็คือ Calligraphy by มงมาร์ท
งั้นเราจะพาไปทัวร์ตลาดมองมาร์ทกันนะคะ และนี่ก็คือตลาดมงมาร์ทค่ะ ก็จะเป็นแหล่งรวมศิลปะต่างๆนะคะ แล้วก็จะเห็นคุณลุงตรงนี้
นั่งคิดภาพอยู่นะคะ
แล้วเราก็ได้นำ Calligraphy มาด้วยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อที่อิตาลีกันเลยค่ะ Ciao และแล้วเราก็มาถึงอิตาลีค่ะ ซึ่งมีหอเอนเมืองปีซ่าอันเลื่องชื่อ ที่น่ามหัศจรรย์และคลาสสิกมากๆเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะ ชอบหอเอนเมืองปีซ่ากันไหมคะ เห็นไหมคะว่า Calligraphy สามารถนำมาประดิษฐ์ตัวอักษรสวยๆได้ เพื่อร่วมเดินทางกับเหมยลี่ได้ ฝากกดติดตาม Meili Chill Show ในครั้งหน้าด้วยนะคะ วันนี้เหมยลี่ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย